สวัสดีครับ เมื่อคืนราคาทองคำนะครับปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับแต่นะครับท้ายตลาดปรับตัวลงมานะครับล่าสุดเช้านี้ต่ำกว่า 1,200 อีกครั้งหนึ่งสาเหตุเกิดมาจากนะครับปรับตัวขึ้นเนื่องจากนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากครับเหลือลบ 0.25% นะครับปัจจัยนี้ส่งผลให้นะครับราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปสูงทีเดียวครับสูงกว่า 1,205 เหรียญด้วยซ้ำไปแต่หลังจากนั้นนะครับ jobless claim นะครับหรือขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงอีก 6,000 ตำแหน่งนะครับส่งผลให้เกิดแรงเทขายกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทองคำในช่วงนี้เล่นสั้นอย่างเดียวครับมีกำไรต้องรีบตัดออกนะครับวันนี้ย่อลงแล้วซื้อเหมือนเดิมนะครับเป้าหมาย 1,215 และ 1,225 นะครับถ้ามีกำไรตัดออกเป็นระยะระยะนะครับราคาย่อลงมาเข้าซื้อสะสมเหมือนเดิมพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ